อุ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เฮ้ย ออยเลอร์จ้างวันละกี่บาทเนี่ย 3,100เหรอ เฮ้ยหนูมาจากไหน
พี่ถ้าดินแน่นอัดเต็มกล่องเลยเด้อ ถ้าดินแน่นแล้ว จัดให้จัดไป ห้องยุที่จระบี้
ฮะ
อัดที่แน่อัดที่แน่ว่ะ ไป มาพร้อมกันไง
วันนี้นู่นเทนู่นแล้ว2,000 เที่ยว
อัดกองแล้ว
หัวเซ็ก
จะถากตัดไปดิ
ไม่รู้ดิ เปิดไปนี่แหละมั้งก่อนไม่รู้แล้วไม่รู้พ่อยังสั่ง เซก <laughs> ไอ้เถอย วัวแรงกระแสออกบ้างจอ โอ้ท้ายมันไม่งับครับ โอ้มันเข้าไปในร่อง โอ้ย ใส่ไปก่อนแล้วก็ไปเทดินเสร็จก็ค่อยแซะออกได้ พอท้ายมันไม่งับมันไประเบิดอีกตรงทางขึ้นครับมันก็ลื่น งับไปนะโอ้ไม่งับเหมือนเดิมอ่ะแซกเอ้ย วันนี้ได้2อาจารย์ครับ ฝั่งนี้ได้จัดเต้ยครับ ที่เด็ดเฮียสาเลยนะครับเจ้านี้สุดจัด ปืดปาดปืดปาดเลยครับ ได้อาจารย์โคมสุ มา1คน แล้วก็ เด็กออยเลอร์1คน
เป็นกันไหนกับกันนั้นหมด
<laughs> เมื่อวานขับโคมสุเขาประมาณ2 ชั่วโมงสลักหลุด
ใช้จวดอ่ะ
<laughs> สุดจัดครับ
200 เที่ยวอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เดือดเลยเหรอเมื่อวานตักคันเดียวเนาะ ตักคันครึ่ง <laughs>
เราทำประชุมแล้ววันนี้
เสียสันมาไหม
มาแน่
เสียสันมา
5 คันอ่ะ
วันนี้เสียสันมาโอ้
เจสัน5
เสียต้นอีกเนาะ
เจต้นมานี่
ต้นมาอยู่
คนนี้ อัดดูตาดูก่อนดิ
เอ้าได้เหมือนแต่อีก
ต้นไม่ใช่ได้งานเพลงสีไร
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะแต่คุยกันเมื่อวานตอนเย็นบอกว่ามาอยู่ มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
เสียสันมาตั้ง5หนูแล้วทีมงานที่ซื้อมาที่เราไปอีกมาอีก3
โมโม
8
เอ๊ะ
8 9
มือซึมนะมือซึมนะ โอ้ได้สองอาจารย์เลยวันนี้
มันจวดไหมวันนี้
แก้วเลย
เห็นแต่ควันนี้จวด
ทาง
กับเมื่อเช้าเลย
อาจารย์สนครับเนี่ย มือปืนเสียแพร แล้วก็ฝั่งนั้นก็มือปืนเฮียสาครับโอ้ เราได้แต่รับอาจารย์เลยวันนี้ จะสุนไหนวะ โดนไล่ไปขับรถไถ
แกอยากทำแล้วแกเอาปลีมาปลูกร้อนแก
เออ
อัดกองได้ไง
ให้แกขับรถไถไปวันนี้
แกฉลาดกว่าเราอีก เมื่อวานแกไปแป๊บเดียวเองแกอัดกองได้เลย
แก้ว
เราดันทั้งวันไม่เละหมดเลยอ่ะ
<laughs>
โดนบ่นชิบหายเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เอาโซ่ไปนะ
ดันแกเองที่เพลงไงมันพี่ไปเพื่อนเลย
<laughs> ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมองเลย
รถถอยโคตรมึนเลยอ่ะ ดำอ่ะ
เฮ้ยวันนี้กี่คันแล้วเนี่ยเหมือนเดิม
9อ่ะ
เออจานเต้ยมานี่หว่า
มาอีก7อ่ะ
หัวเกือบ20นู้น <laughs>
เอาให้ลั่นไปเลย
เอา มา วันนี้แม่เตารีดเลยนี่ โอ้
ได้ก่อนได้เปรียบแล้วนะ
เออ
รีบเทจะได้ริมหมด
แรง2 วันเที่ยวครับจะแมวใบเกล็บเลย
ชนลูกคนกี่ตรงนั้นแล้วไง หนักกว่า
นี่ไงตามแนวนี่เดี๋ยวไม่ใช่นี่
1 2 3 4 อ๋อ ดูอ๋อจริง
เออหน่อย คือทุนให้ลูกค้า <laughs> ได้แบบสองอาจารย์เลยวันนี้ จวดเลยพี่น้อง เตยจวดทำไม โอ้ยอย่าเพิ่งไปเด้อ <laughs> ฮะ
ใหญ่
ตัวเล็กครับแต่เมื่อกี้ใหญ่อยู่ จานเตยเต็มแล้วครับ ออกไปแล้วหนึ่ง โอ้ดินยติกบาดีนักแล
งาบ มือยิงหัวดิ
โอ้ยจัดสุดไม่พอครับใส่
เต็มกล่องเลยอ่ะ
จัดสุดจัดหนัก จัดไปครับลูกพี่ ใส่เกียร์เลย เลย ชุบเขาแม่เตารีด
เดี๋ยวไปบอกเจ้ยก่อนจัดหนักหน่อย รู้ใช่ไหม
โอ้ย โอ้แปรดแปรด อ๋อ ลูกน้องป้าตุ้งนอนหลับบ้าง
หนักลงไปนี่
เอ้า
ปัจจุบันน้องนอนหลับวันมาเนี่ย
ลูกน้องนอนหลับบ้างป้าตุ้ง
ปัจจุบันเตรียมเข้าข้างไว้เลยงานเนี้ย
เอาพายเรือครับปืดปืดปืด เดี๋ยวได้โซ่ใหม่วันนี้แหละจัน
ขับได้อยู่เราไปเมืองตรงนั้น
ก็ให้เซเตอร์ไปยกให้วะเดี๋ยวออกไปเลยกว่าจะเสร็จนู่น
ได้ครับพี่รถ
นั่นแหละเคลียร์รถนี่ก็ค่อยไปยกเลย เดี๋ยวจะได้โซ่ไปทำอยู่เมืองครับไปกับอาจารย์ใหญ่นี่ วันนี้สองครูสองอาจารย์สองวิชา <laughs> ฝั่งเสียพีก็ไมโครมา3 คันแล้วครับ จุดจัดเลยพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็น ปลาทอมครับ แมว เราตักสองเลยครับนี่ อายะ ต้องมาไหม อะ
โจ้ไปลงให้เขาทำเราไป ลง โซล่ากับ
ซื้อกรองมาใส่ไหน ซื้อกรองอากาศมาใส่ไหน
ที่นี่
กรองอากาศอ่ะเปลี่ยนซีรีส์ด้วยนี่
เรามันต่ำ
จะซื้อถูกไหมล่ะ
ไปศูนย์เลย
เอาไปซื้อศูนย์เลย
ต้องให้รถเบาย่ำนี่ก่อน
อุ้ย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 
บอกเลยเนาะ ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี่ตักใส่โอ้ยซีรีส์นี่ไปหาอาจารย์สนเนี่ย
อาจารย์สนเกินไปนะ
วัวแรงไว้เธอบาวเลยอ่ะ นี่จะเต้งเดินลงคัดน้องมันเต็กนะต้มตัวเบาต้มเจบาน โอ้ เกือบไม่ถึง โอ้มาไฟควันจะนับ เอาโอเคครับก็รอติดตามกันเฮ้ยก้อนถอยอีก <laughs> ไม่ถึงครับมาไฟมันแขนสั้น อ่ะโอเคครับก็ รอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ